อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบ และนำมาเปิดเผยแก่โลกเป็นครั้งแรกณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน หลักธรรมนี้เปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางให้เราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต และถือเป็นหัวใจสำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนา หากเปรียบกับการรักษาโรค พระพุทธองค์ทรงเป็นดั่งนายแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญที่ทรงชี้ให้เราเห็นถึงตัวโรค สาเหตุที่ทำให้เกิดโรค สภาวะที่โรคได้สงบลง และวิธีการปฏิบัติเพื่อรักษาโรคนั้นให้หายขาด ประการแรก ทุกข์ คือความจริงอันประเสริฐว่าด้วยสภาวะที่บีบคั้นทนได้ยากความไม่สบายกายไม่สบายใจ ทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ความโศกเศร้าเสียใจ การต้องพบเจอกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก การต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักและบุคคลอันเป็นที่รัก หรือการไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนาสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นลักษณะของทุกข์ที่เราทุกคนต้องเผชิญ ประการที่สอง สมุทัย คือความจริงอันประเสริฐว่าด้วยเหตุแห่งทุกข์เหล่านั้น ซึ่งก็คือตัณหาหรือความทะยานอยากประกอบด้วย 1. กามตัณหาความอยากได้ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าพอใจ 2. ภวตัณหาความอยากมีอยากเป็นอยากคงอยู่ตลอดไป และ 3. วิภวตัณหาความไม่อยากมีไม่อยากเป็นอยากให้พ้นไปจากสภาวะที่ไม่ต้องการตัณหาเหล่านี้เองที่ผลักดันให้เราเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ ประการที่ 3 นิโรธ คือความจริงอันประเสริฐว่าด้วยความดับทุกข์ หมายถึงการดับสิ้นไปของตัณหา โดยไม่เหลือเชื้อเป็นสภาวะที่จิตหลุดพ้นจากกิเลส และความทุกข์เข้าถึงความสงบสุขอันเกษมหรือที่เรียกว่า พระนิพพาน และประการที่ 4 มรรค คือความจริงอันประเสริฐว่าด้วยหนทางปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ความดับทุกข์อันได้แก่ อริยมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นทางสายกลางไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งเริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบไปจนถึงสัมมาสมาธิคือความตั้งใจมั่นชอบ ซึ่งสรุปรวมได้ในไตรสิกขาคือศีล สมาธิและปัญญา การทำความเข้าใจในอริยสัจสี่และน้อมนำอริยมรรคมีองค์ 8 มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตจะช่วยให้เราสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาและความทุกข์ด้วยปัญญานำไปสู่ความสงบสุขอย่างแท้จริง และเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล ทั้งแก่ตนเองและสรรพชีวิตทั้งมวล